สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ นี้มาอยู่กับเราน้องสมโชคครับ เปลี่ยนอาหารครับผม เปลี่ยนอาหารบ้างครับ เปลี่ยนอาหารให้น้องสมโชคครับผมเป็นทางมะพร้าวครับวันนี้ วันนี้ก็แดดร้อนนะครับ แดดร้อนมาก เราได้ไปหาอาหารครับ เปลี่ยนเป็นทางมะพร้าว เพื่อให้ น้องสมโชคได้และพังทองคำได้กินนะครับผม ก็ กินแต่ หญ้าใน ศูนย์ ของเขาก็เบื่อเบื่อครับ ก็เลยไปเปลี่ยนเป็นทางมะพร้าวบ้าง เกี่ยวหญ้าบ้างครับ ตัดหญ้าบ้าง อะไรก็กินหมดนะครับ น้องสมโชค ให้ พังทองคำนะครับ นี่ครับ หญ้าทางศูนย์นะครับ ตาเร็ว ตาด้วย ตามปกติก็ต้องตัดนะครับตัดเป็นท่อนเล็กๆ มีอะไรก็ไม่เหลือครับ ทำลายเก่งมากครับ ฝั่งทองคำ ตอนนี้ช้างที่ศูนย์วิจัยนะครับ ก็เหลืออยู่3เชือกครับผม เพราะว่าแม่บุญมาก็ได้ เสียชีวิตแล้วนะครับ ก็ ผมก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากจะโพสเท่าไหร่ ครับไม่ค่อยอยากจะนั่นเท่าไหร่ครับผม อยู่ในอาการ เขาร่างกายแข็งแรงดีนะครับ ก็ พอเขาล้มไปแล้วก็ เหมือน จะเหนื่อยมากครับ ก็ช่วยกัน ผมก็ได้ไปช่วย ใช้รถใช้อะไรยกขึ้นอยู่ครับ ยกขึ้นได้ไม่ถึง10 นาทีครับ คุณแม่เขาก็ล้มอีกครับเพราะว่า กำลังขาของคุณแม่ก็ไม่ อ่อนแรงหมดแล้วครับ ก็ แสดงความเสียใจด้วยครับกับครอบครัวของแม่บุญมาครับผม แม่บุญมาได้ ไปสบายแล้วครับ ไม่ต้องสู้ครับ ความเจ็บปวดครับ ก็ขอแสดงความเสียใจครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับผม เกิดแก่เจ็บตายหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ ถึงอายุไขก็ต้องไปทุกคนครับ ก็ ทำใจครับ คนอยู่ก็สู้ต่อไปครับผม <coughs> อันนี้ก็พามาดู พังทองคำครับ อร่อยมาก มีอะไรก็ไม่เหลือครับก็สายตาของ พังทองคำตอนนี้ก็ ยังมีตำหนิอยู่เหลืออยู่ประมาณ 20% ครับ ก็ใกล้จะหายแล้ว ดวงตาก็ ชัดแจ๋วแล้วครับ <coughs> เหลือตำหนิอยู่นิดนึงครับ โอ้ อร่อยมากครับ ควานไม่ได้ตัดให้ครับ กินอะไรก็ เหมือนจะอร่อยไปหมดครับ พังทองคำ ยุงเยอะครับกลางคืนยุงเยอะ <coughs> อีกสักอาทิตย์กว่าๆก็น่าจะได้กลับบ้านแล้วครับ <coughs> ส่วน พลายสมโชคก็ ต้องรักษาไปเรื่อยๆครับผมของเคสของพลายสมโชคก็จะค่อนข้างหนัก ครับตอนนี้ก็สั่งยามาล็อตที่2แล้วครับ ที่2แต่เปลี่ยนการหยอดครับ <coughs> เปลี่ยนการหยอดเป็น ลดลงมาครับเหลือวันละครั้ง ช่วงพังทองคำก็วันละ2 ครั้งครับ คุณหมอบอกว่าจะดูปฏิกิริยาครับว่ามีการตอบสนองหรือเปล่าครับ เมื่อเราลดยาจะมีการตอบสนองหรือเปล่าครับของดวงตาครับผม ก็ ขอขอบคุณ FC ครับใจดี <coughs> ช่วยเหลือมาทางผ่านพ่อขุมทรัพย์ ตลอดครับผมพ่อขุมทรัพย์ก็ติดตามตลอดครับขอขอบคุณครับ พ่อของน้องขุมทรัพย์ครับที่ติดตามดูสถานการณ์เราตลอด ขอให้มีความสุขครับเพื่อน ยามลำบากก็ไม่เคยทิ้งกันครับ ขอขอบคุณ FC ใจดีทุกๆท่านครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ ให้ FC รักษาสุขภาพด้วยครับ ร่ำๆรวยๆครับผม จะได้อยู่เคียงข้างพวกเราครับ ก็ ดีใจแทนชาวช้างนะครับ ที่กำลังประสบปัญหาครับ ช่วงนี้ ก็ คนไทยไม่ทิ้งกันครับผม ยัง ให้ความช่วยเหลือยัง ติดตาม ดูพวกเราชาวช้างอยู่ตลอดครับก็ขอขอบคุณมากๆที่น้ำใจอัน ใหญ่หลวงครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe กระดิ่งครับผมกดติดตามพวกเราด้วยครับช่องพลายสมโชคครับผม ก็จะมีข่าวสารมา อัปเดตให้ดูครับ อัปเดต การรักษาแล้วก็ ความเคลื่อนไหวภายในศูนย์นะครับ โรงพยาบาลช้างครับผม ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ